สูตรโกงสวยด้วยผักค่ะ ใบบัวบกไม่ได้ช่วยเรื่องแก้ช้ำในแค่อย่างเดียวนะคะ ข้อแรกค่ะ ลดสิวสมานแผลได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับใครที่เป็นสิวนะคะ สามารถเอาใบบัวบกนะคะ ไปตำแล้วก็เอาสำลีชุบน้ำมาประคบที่สิวได้เลยค่ะ สิวก็จะแห้งแล้วก็ยุบเร็วมากๆสองคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวหน้าค่ะ ก็เจ้าใบบัวบกมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ เขาจะช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอยค่ะ ช่วยสร้างคอลลาเจนและก็อิลาสตินในผิวหนังของเรา ใครที่อยากหน้าใสหน้าเด็กก่อนวัยนะคะ ดื่มน้ำใบบัวบกมาทำเป็นมาร์กได้ค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเลยตามแก้ผิวคล้ำรอบดวงตาค่ะ สาวๆที่นอนดึกทำงานดึกนะคะ แล้วตาเป็นหมีแพนด้าใบบัวบกมาตำค่ะ ประคบรอบดวงตาได้ค่ะ เพื่อลดรอยความหมองคล้ำเพราะในใบบัวบกนะคะเขามีวิตามิน เอ ค่ะ ที่ช่วยปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำให้จางลงได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะสาวๆวัย สามสิบ บวกชอบมากๆเลยเพราะว่าลดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ถ้าอยากให้ฝ้าจางนะคะ เอาใบบัวบกนะคะ ไปคั้นน้ำค่ะ แล้วมาผสมกับนมนะคะ แล้วก็พอกบริเวณที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ รับรองค่ะ ฝ้าจะจางลงนะคะ กระจางลงแล้วก็หน้าใสขึ้นค่ะ พูดไปสักขนาดนี้แล้วค่ะ ก็ขอตัวไปกินใบบัวบกกันนะคะ ไปกินใบบัวบกกันค่ะ